Healthy Digest เรื่องราวสุขภาพฟังอร่อยย่อยง่ายกับเอมค่ะ สวัสดีค่ะ เคยได้ยินคนพูดว่างานหนักไม่เคยฆ่าใครตายไหมคะ อาจจะเคยได้ยินจากหัวหน้าใช่ไหมคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าประโยคนี้เนี่ยเป็นเพียงมายาคติเท่านั้น เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะ งานหนักสามารถทำให้คนตายได้จริงๆค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง karoshi syndrome หรือว่าภาวะที่คนทำงานหนักจนตายกันค่ะ คาโรชิเนี่ยเป็นคำนิยามในภาษาญี่ปุ่นค่ะ หมายถึงความเหนื่อยล้าความอ่อนเพลียจากการทำงานติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆ จนพักผ่อนไม่พอนะคะ กลายเป็นว่าเกิดภาวะเครียดสะสมอ่อนเพลียเสียสุขภาพ จนนำไปสู่การเสียชีวิตได้เลยค่ะ ซึ่งสาเหตุของการเสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมาจากภาวะหัวใจล้มเหลว รองลงมาก็คือโรคหลอดเลือดสมองนะคะ แล้วก็อันดับรองลงมาเนี่ยก็คือการฆ่าตัวตายนั่นเองค่ะโดยเฉพาะวัฒนธรรมการทำงานของบริษัทญี่ปุ่นค่ะ ที่เขาทำงานกันแบบจริงจังมากๆเลย เรียกว่าจงรักภักดีกับบริษัทแบบขั้นสุดเลยค่ะ แม้ว่าจะต้องแลกกับเวลาส่วนตัวแล้วก็สุขภาพของตัวเองเนี่ย บางบริษัทนะคะ มีพนักงานทำงานล่วงเวลามากกว่า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ บางทีก็ทำงานกันแบบ non-stop เป็นเดือนๆเลยนะคะ การตั้ง เค พี ไอ ที่สูงเกินเอื้อมให้เร่งทำยอด แถมยังโดนกดดันจากหัวหน้าอีก เรียกว่าทำงานกันแบบขายวิญญาณกันเลยทีเดียวค่ะถึงจะเป็นคนสู้งานแค่ไหนเนี่ยแต่โดนงานสู้กลับแบบนี้บางทีร่างกายก็ไม่ไหวนะ ด้วยสาเหตุนี้เนี่ยทำให้คนญี่ปุ่นที่อยู่ในวัยทำงานมีสถิติการฆ่าตัวตายหลายพันคนต่อปีเลยค่ะ อย่างในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยรัฐบาลญี่ปุ่นได้รับเคสร้องเรียนนะคะ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องการตายจากการทำงานหนักมากถึง สองพันแปดร้อยสามสิบห้า เคส ซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็ได้จ่ายเงินชดเชยไปแล้วมากกว่า แปดร้อย เคสค่ะ อย่างเคสของมิวะซาโดะค่ะ คนนี้เนี่ยเป็นนักข่าวช่อง เอ็น เอช เคเขาทำงานล่วงเวลาไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ชั่วโมง โดยที่มีวันหยุดทั้งเดือนแค่ สอง วันเท่านั้นเองค่ะ จนเขาเนี่ยเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวด้วยอายุเพียงแค่ สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง ซึ่งเคสนี้เนี่ยเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบสาม ค่ะ หลังจากนั้นก็มีเคสของมาซึริทากาฮาชิวัย ยี่สิบสี่ ปีค่ะ เคสนี้เป็นเคสที่ดังมากเลย มาซึริเป็นพนักงานฝ่ายดูแลโฆษณาออนไลน์ของบริษัทเอเจนซี่ระดับโลกอย่างเดนสึนะคะเธอเนี่ยกระโดดตึกฆ่าตัวตายในเดือนเมษายนปี สองพันสิบห้า ที่หอพักพนักงานค่ะ หลังจากที่เธอเนี่ยทำงานล่วงเวลามากถึง หนึ่งร้อยห้า ชั่วโมง เป็นเวลาหลายเดือนติดต่อกันค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ มาซึริเนี่ยทำงาน หก วันต่อสัปดาห์ แล้วก็ทำงานวันละ สิบสองถึงสิบเจ็ด ชั่วโมงต่อวันค่ะ ซึ่ง เจ็ด วันก่อนหน้าที่เธอจะตัดสินใจกระโดดตึกเนี่ยนะคะ เธอได้โพสต์ข้อความไว้ใน ทวิตเตอร์ ค่ะว่า เมื่อคุณทำงาน ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวันที่ออฟฟิศ คุณจะไม่รู้อีกแล้วว่าจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร ทำอะไรไม่ได้ได้แต่หัวเราะ ซึ่งนอกเหนือจากปริมาณงานของมาซึริที่ overload แล้วเนี่ยนะคะ เธอยังถูกพนักงานอาวุโสในบริษัทพูดจาดูถูกความเป็นผู้หญิงของเธอด้วยค่ะ ลองคิดว่าทำงานหนักติดๆกันแบบไม่ได้พักแล้วเนี่ย ยังต้องมาเจอสังคมเพื่อนร่วมงานที่ toxic อีก เรียกว่าพังทั้งสภาพร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจเลยล่ะค่ะ หลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ กระทรวงแรงงานญี่ปุ่นได้มีการสรุปสำนวนต่ออัยการค่ะว่า ทีมผู้บริหารเดนสึมีส่วนเป็นเหตุให้มาซึริทากาฮาชิฆ่าตัวตายนั่นเองค่ะ และหลังจากนั้นแค่หนึ่งวันนะคะ ซี อี โอ ของเดนสึเนี่ยก็ประกาศลาออกจากตำแหน่งเพื่อแสดงความรับผิดชอบ จากการบริหารจัดการที่ล้มเหลวแล้วก็เป็นเหตุให้บริษัทต้องสูญเสียพนักงานไปนะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยได้สร้างความตื่นตัวให้กับแวดวงบริษัทโฆษณาในประเทศญี่ปุ่น รวมถึงองค์กรอื่นๆในเรื่องของความเหมาะสมของปริมาณงานที่พนักงานจะต้องรับผิดชอบนั่นเองค่ะ พูดถึงชั่วโมงการทำงานที่มากเกินไปแล้วเนี่ย มีรายงานที่จัดทำโดยองค์การอนามัยโลก แล้วก็องค์กรแรงงานระหว่างประเทศค่ะ เขาพบว่าการทำงานมากกว่า ห้าสิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยนะคะ เป็นสาเหตุที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมอง แล้วก็ภาวะหัวใจขาดเลือดทั่วโลกถึง เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน คนในปี สองพันสิบหก ค่ะ ซึ่งถ้าเทียบจากสถิติปี สองพันสิบหก มาจนถึงปี สองพัน เนี่ยนะคะ จะเห็นว่ามีคนเสียชีวิตจากการทำงานเป็นระยะเวลานานเนี่ยเพิ่มขึ้น โดยเสียชีวิตจากโรคหัวใจเพิ่มขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองเพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะจริงๆ รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็พยายามแก้ไขปัญหานี้ด้วยการแก้กฎหมายแรงงานนะคะ โดยให้สามารถประกาศชื่อบริษัทที่มีลูกจ้างเสียชีวิตจากการทำงานหนักต่อสาธารณะได้ ก็คือสื่อเนี่ยสามารถประจานชื่อบริษัทได้เลยตรงๆเนาะ รวมถึงมีการประกาศนโยบาย Friday Premium ค่ะ ให้วันศุกร์สุดท้ายของเดือนเนี่ยเป็นวันที่พนักงานสามารถกลับบ้านได้ตั้งแต่บ่ายสาม เพื่อให้พนักงานได้กลับไปพักผ่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งในปีนี้เนี่ยก็มีหลายบริษัทแล้วค่ะที่เริ่มปรับลดจำนวนวันทำงานจาก ห้า วันเหลือแค่ สี่ วันต่อสัปดาห์ อย่างบริษัทฮาตาชิ บริษัท Panasonic Holding บริษัทการเงินมิซูโฮะ รวมถึงแบรนด์บริษัทเสื้อผ้าอย่าง Uniqlo ด้วยค่ะ อย่างบริษัทฮิตาชิเนี่ยนะคะ เขาเริ่มใช้ระบบเวลาการทำงานใหม่กับพนักงาน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ โดยพนักงานเนี่ยสามารถเลือกทำงาน เก้าถึงสิบ ชั่วโมง ระหว่างวันจันทร์ถึงพฤหัสนะคะ เพื่อแลกกับการไม่ต้องมาทำงานในวันศุกร์ หรือจะเลือกชั่วโมงทำงานที่ยาวขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรก เพื่อแลกกับการไม่ต้องมาทำงานในช่วงสิ้นเดือน ซึ่งพนักงานของบริษัทเนี่ยก็จะยังได้รับเงินเดือนในอัตราเท่าเดิมค่ะ ตราบใดที่ประสิทธิภาพของงานยังเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนั่นเองค่ะ ซึ่งระบบการทำงานที่ flexible แบบนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นการปรับ work life balance ของพนักงานให้มีโอกาสที่ได้ใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้น รวมถึงมีเวลาไปพัฒนา skill ใหม่ๆด้วยค่ะ รวมถึงเป็นการจูงใจให้พนักงานที่มี skill เก่งๆเนี่ยยังคงทำงานอยู่กับองค์กรต่อไป พูดง่ายๆก็คือเป็นการป้องกันพนักงานที่มีคุณภาพลาออกนั่นเองค่ะ แต่ก็มีหลายคนนะคะที่มองว่าการทำงานแค่ สี่ วันเนี่ยอาจจะเป็นการยากต่อการประสานงานค่ะ บางคนก็มองว่าการทำงานแค่ สี่ วันเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ เพราะบริษัทตอนนี้เนี่ยก็มีพนักงานไม่เพียงพออยู่แล้วเมื่อเทียบกับปริมาณงานที่เยอะมากในตอนนี้ค่ะ อย่างอีลอน มัสก์ ซี อี โอ ของ Tesla เนี่ยเขาก็เพิ่งมีข่าวว่าเขาเนี่ยส่งอีเมลประกาศให้พนักงาน SpaceX และก็ Tesla ทุกคนเนี่ยนะคะว่าจะต้องเข้ามาทำงานในออฟฟิศไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะโดนไล่ออกค่ะ ซึ่งอีลอน มัสก์เนี่ยให้เหตุผลว่ายิ่งคุณมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงเท่าไหร่เนี่ยนะคะ ก็ยิ่งต้องปรากฏตัวให้เห็นในออฟฟิศมากเท่านั้น อีลอนบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เข้าไปทำงานที่โรงงานเป็นประจำค่ะ เพื่อให้พนักงานได้เห็นว่าเขาเนี่ยก็ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่ร่วมกับพนักงานคนอื่นๆเช่นกัน ไม่งั้นเนี่ย SpaceX ก็คงจะล้มละลายไปตั้งนานแล้วค่ะ ซึ่ง four day work weeks เนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆเลยค่ะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าลักษณะงานเป็นยังไงรวมถึงวิสัยทัศน์ของผู้บริหารด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคะมองว่า four day work weeks เนี่ยเป็นไปได้ไหม ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอยากจะเอาเวลาไปทำอะไรบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ สำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวสุขภาพฟังอร่อยย่อยง่ายแบบนี้ อย่าลืมติดตาม Healthy Digest ได้ทาง YouTube Channel ของ Health Addict Apple Podcast Spotify แล้วก็ Google Podcast ด้วยค่ะ Shout out to my family and friends across the world. If you would like me to do podcast in English, please give me some feedback. Don't forget to hit subscribe and thumbs up. Thank you for your support. I hope you enjoy.